เราจะมาจัดทีมกันนะครับ ทีมราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะ ก็เป็นทีมที่ผมว่าน่าจะตอบโจทย์กับ เจ้าของ ID ที่ส่งมาให้นะ คือหลักๆแล้วอ่ะเขามีผู้เล่นที่อยู่เรอัลมาดริดอ่ะค่อนข้างเยอะหนึ่งนะสองเลยคือกับงบประมาณ2ล้าน3ล้าน เอ้ย ผมว่าไหว ครั้งแรกอาจจะจัดเชลซีไง แต่ว่าด้วยความที่เรามีทรัพยากรเรอัลมาดริดเยอะอยู่แล้วอ่ะ ก็เรอัลมาดริดเลยแค่นั้นเอง นะง่ายๆนะครับคล่องตัวโอ้ย CU น่าเล่นมากเลยอะแต่ถ้างบไม่ถึงก็ อาจเอาแค่ 23U ไปใช้ก็ เปิด auto-tune แล้วสวดมนต์โชว์หน่อยครับ มึงขออะไรวะเนี่ยแต่ละอย่างฮะ ขอแบบ
ขออะไรครับเนี่ย
ไอ้ขอแต่ละอย่างคือแบบ แล้วเราก็ตามใจเขาหมดเลยเนาะ ไอ้เนี่ย
เออ
ช่องคุณภาพ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
จริงครับ
ซื้อ มินิซิอุสอ๋อมินิซิอุสผมยังไม่ได้ติ๊กไว้
ใครจะมาเอาตะจูนไม่มีหรอก
จริงๆเฮ้ย
<laughs>
มินิซิอุสมันลงกระดอนนี่ผมว่าได้ ซื้อเลยแล้วกันนะบอกไม่ได้มันตัวแบกอะแต่ราคา63ก็แพงว่ะ ซื้อมา ตัวแบกอย่าบ่นเยอะ ซื้อมา ตัวมันเก่งอะมันก็ต้องซื้อ นะหรือมินิซิอุสเบลลิงแฮมปาซาดีนซีดาน แต่เบลลิงแฮมจริงๆแค่อายุ24ก็โอเคแล้วแต่ว่าถ้าได้ถึง CU เลยก็ตึง สุดท้ายแล้วมันขึ้นอยู่กับงบอะ หนักสูงไว้โอ้มันมีคนดักกูแล้วเด้ ลองดักไปก่อนเผื่อได้ก็เอามาก่อน ดีครับพี่สุดหล่อสวัสดีน้องชาย มาดูซิว่าทีมตูเป็นอย่างไร มาเดี๋ยวผมลุยกับทีมชุดนี้ก่อนแล้วกัน กับเรอัลมาดริดเนาะตอนนี้รอลูดิเกอร์แทนดานิโร่นะขออนุญาตปรับรูปให้มันเท่ก่อน รูปนี้แหละเท่นะมินิซิอุสนะ เคลียร์เอบับ พี่เป้ก็เอารูปมาดริดไปก่อนเลยดีละ โรดิโก้รูปนี้ ก็โอเคนะ จูดเบลลิงแฮมแจมเบลลิงฮูด นี่รูปนี้ เรื่องรูปนี้ก็สำคัญนะครับ <laughs> วาเวเด้ โมดิด เอาบักปะเนี่ย โมดิดเป็นวาเวเด้เฮียอะไรครับเนี่ย เมนดี้อาราบา นี่รูป อาราบาเท่ๆรูปนี้แล้วกัน เท่สุดละ
2-2 กันครับอ้าย
เฮ้ยครับพี่ใส่โค้ดยังเนี่ยจะใส่กัน ดานิโล เอารูปนี้แล้วกันนะเขาดูแบบหน้าตามุ่งมั่นดีวะดูเหมือนพยายามอะไรสักอย่างหนึ่ง ขอบคุณสำหรับ donate มากๆเลยนะครับ22ด้วยกันได้ใครอ่ะ <laughs> ใคร donate มาเอ่ยจะได้ขอบคุณถูก <laughs> เอาวะตามงบ ระยะกลางตอบสนองดี น่าจะประมาณนี้ครับ โอเค โอ้โห อุ้ยเกือบดีนะ สวย เอ็มบัปเป้ โห ผิวเกิน โอ้โหเคลียร์ในบัปเป้ว่ะโคตรโหดเลย ไม่ได้จับนานแล้วเนี่ย แต่ความเร็วความคล่องตัวการพลิกบอลอะไรอย่างนี้ สุดยอดเลยครับเคลียร์ในบัปเป้ แต่เสียงเกมกูหายไปแล้วเนี่ย วาลเวเด ปึ๊บเข้ากลาง ช็อป เอ็มบัปเป้คมคม โดช็อปทีนึงแล้วยิงครับด้วยซ้ายอย่างคมเลย <laughs> แต่ก็โดนไปตั้ง4 เมตรแล้วจะกลับมาได้ปะเนี่ย <coughs> เมื่อกี้ก็ไม่ควรหน่วงนะฮะกูปิงแค่2เอง
คริสเตียโนโรนัลโด
เน็ตอย่างแรง หน่วงได้ยังไง
อัมราบัต
คริสเตียโนโรนัลโด แดเนียลเจมส์
เขาดักบอลได้ทำให้คู่แข่งเสียการครองบอล
เบลลิงแฮม
กาบาคาว
โหเอ้าได้เฉยเว้ย กี้เล่นพลาดเลยนะ
เอ็มบัปเป้
เป้
โมดริช
จูดเบลลิงแฮม
เปิดบอลได้โอกาสมาถึงแล้ว ทำประตูได้
หักข้อแล้วยิงเลย ผมโดนมันโค้งนอกกรอบบ่อยเลยอยากลองอ๋อ
นี่แหละครับเรียกว่าผู้นำสามารถทำทุกอย่างเพื่อให้ทีมเป็นฝ่ายได้เปรียบ
ดูเหมือนเขาจะมาถูก
ปั่นโค้งโดยเฉพาะการยิงปั่นอ่ะ
โอ้โหยิงลูกนี้
อุ้ย
ข้ามข่าย
หักข้อยิง แป๊บนึงนะผมต้องปรับเมตาเกมนี้ก่อน
กาบาคาว
เพิ่งเล่น FC 25 มา
โรดิโก้
เกมนี้มันไวอ่ะ ไม่ใช่ไวสิมัน เกมนี้แม่งยิงเข้าง่ายเกินอ่ะเข้าทุกรูปแบบเลย เลยต้องกะระยะดีๆนิดนึง
ทำท่าจะเปิดบอล
โรดิโก้ คาวาคาว
กาบาคาว วาเวเด้
ได้โอกาสยิงได้เฉียบขาดกระโดดขึ้นวอลเล่เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
นิซิอุส ซ้ำ <laughs> แต่ปัดเข้าทางโง่ๆแล้วยิงเข้าโง่ๆนี่แม่งแบบบ่อยมากเลยเกมนี้
โอ้โหเล่นได้ดีมากเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
เบลลิงแฮม2 เมตรแล้วเนี่ย
โอ้โห จังหวะซ้ำแบบนี้ไม่เหลือแล้วครับ อยู่ถูกที่ถูกเวลาแบบนี้ด้วย
ปึ๊บ
ออกนำสอง
คาวาคาว
ผู้เล่นกระจายตัวออกไป
เอ็มบัป
โอ้โหยิงไปไหนไม่รู้
ยิงแบบกูท่อเลยเว้ย ปึ๊บ
โมดริช เอ็มบัปเป้
โอเค
โอกาสมาถึงแล้ว
เบลลิงแฮมอีกแล้วเหรอ
ทำประตูได้
ถ้าเป็น CU บวก5จะสวยเลยนะ แต่แค่ EU 24 บวก5ก็แบกแบกนะ
พอมีจังหวะแล้วเขาไม่พลาดแล้วครับเป็นแฮตทริก
โหดมาก
กำลังหยุดไม่อยู่จริงๆครับกับ
เลยนะ แต่แค่ EU 24 บวก5ก็แบกแบกนะ
พอมีจังหวะแล้วเขาไม่พลาดแล้วครับเป็นแฮตทริก
โหดมาก
กำลังหยุดไม่อยู่จริงๆครับกับฟอร์มของเขาในวันนี้
เมื่อคืนบุกไปชนะสะใจมากเอ้ยน้องอาทิตย์เหรอ
ควรที่จะได้ลูกกลับบ้านไปแล้วครับ
เล่นบ้านเป็นฟอร์ดยากใช่ครับ
ครึ่งแรกอาจจะเป็นสิ่งที่น่าจดจำแต่เหลือครึ่งหลังที่พวกเขาจะประมาทเลินเล่อไม่ได้
ปึ๊บ แต่ถ้าอาร์เซนอลจะเอาโอโม่ส่วนตัวพี่ว่าเอาเงินไปเอาโอโม่ไปเอา
โมดริช โรดิโก้
ตัวลุกดีกว่า
มีโอกาสเปิดบอล
ตอนเนี้ย
เป็นลูกยิงที่คมกริบ
โอโม่เก่งแหละ
ประตูที่ยอดเยี่ยม
แต่ไม่ถึงขั้นยกระดับอาร์เซนอลได้หรอก
เกมตามหลังอยู่แล้วฟอร์มผู้รักษาประตูก็ไม่ดี
อย่าลืมดิ อาร์เซนอลมีโอเดการ์ดแล้วนะ
โอ้โหไม่มีอะไรจะคมไปกว่านี้แล้วครับเขาทำได้
เมนดี้
วินิซิอุส
ช่องนี้เลย ชิง โมดิตจ่ายบอลแบบ world class ว้าว ก็ต้อง world class ใส่ขนาดเนี้ย เบลลิงแฮมอีกลูกไป
ทำประตูได้
สัตว์กี่ลูกวะเนี่ยเบลลิงแฮมกู ยิงขี้แตกเลยกองหน้ามึงมีตีนไหมเนี่ยฮัลโหล
โอ้ทีมนำก่อนเลยครับนั่นมาอีกประตูแล้ว
ถือว่าเล่นสมกับเป็นมืออาชีพนะครับเวลายังไม่หมดก็ไม่ตายใจครับ
จูดเบลลิงแฮม เชี่ย
ผ่อนให้คู่ต่อสู้
เบลลิงแฮมคนเดียว4ลูกอะเป้ยิงลูกเดียวเอง
โอ้โหถือ
คนละตำแหน่งกันแล้วเนี่ย
ได้
ไอ้บ้า GG ครับ <laughs> เบลลิงแฮม1 2 3 4ลูกนะ แล้วก็มีเป้ลูกนึง เดือดจัด พี่เป้ เอ้ย พี่เบลลิงแฮม แต่มูลเลอร์ 23 U
วิดิช
ก็ดูดีอยู่นะ แต่ก็ ดูดีกว่าเคนประมาณนึงอะแต่ก็ถึงขั้นต้องนอกเพื่อเอามูลเลอร์มา
เมนดี้
แล้วต้องการให้ตัวมันเก่งกว่าเคน 23 U บวก5ก็ไม่ขนาดนั้นอีกอะผมว่านะ เออ ยังไม่ทันได้ turn เลย
มีโอกาสจะขึ้นนำจากจุดโทษแล้วครับ
เป็นการตัดสินครับสำหรับลูก
โดนเธอกระแทกแล้ว
แต่ก็น่าจะถูกต้องแล้วอย่างที่เห็น
โดนยังไงวะเนี่ยโห ร่อยเลยอะ ให้พี่เป้ยิงอยู่โทษมากเลยเนาะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นแม่ง กึ่มเลยอะ
เป็นจุดโทษ
เบลลิงแฮมยิงไป4เม็ดอะตามเนี้ย ใช่พี่ AI มันดีจนน่ารำคาญ
ไม่ว่าจะ มีความกดดันแต่เขาก็ยิงจุด
เก่งจัดเลย แทงเบา คาวาคาว
โรดิโก้
วาเวเด้โอ้โหสัตว์
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
โคตรคมเลยวาเวเด้
เป็นคู่ที่เดายากว่าใครจะชนะครับไม่ว่าจะมีทีมได้ประตูไปแล้วก็
จะทำอะไรก็ติดไปหมดเข้าทางไปเบิดโอ้โหนี่เหมือนเราโวยวายนะ
ก็คงไม่มีฝ่าย ตัวกันก่อนแล้วครับในเกมแบบนี้
อันนี้เหมือนเราโวยวายนะ
ที่จะต้องถูกบีบให้กดดันหนักยิ่งขึ้นไปอีก
<laughs> แล้วก็เจอมาแล้วแล้วรู้งี้อะไรเงี้ยแต่
ออกนำ 2-0
AI มาดิดนักเตะมันเก่ง แต่ช็อตเมื่อกี้วาเวเด้แม่งสุดมากเลยว่ะ
วาเวเด้
สมราคา เอาไปได้
เอ็มบัปเป้
เบลิงแฮมอีกแล้วเหรอ
ได้เฉียบขาดปัดหลุดกรอบออกไปได้
โอ้ AI มันดีเกินนะเนี่ย
เป็นประตูที่จะส่งผลจนถึงจบเกมได้เลยล่ะครับ
จูดเบลิงแฮม
ใช่ครับ
ในช่องป๊อปปูลูอ่ะเขาจะมีตารางบอกอยู่ว่า ไอ
วาเวเด้
อัพแบบไหนพลังนักเตะมันจะอัพโหดๆแต่ว่าถ้าพูดกันตามตรงอ่ะถ้าเป็นผม
ลูกนี้โอ้โหติดมือ
ผมจะไม่ได้มาแคร์แบบว่าต้องอัพตรงนี้ให้พลังมันเยอะขึ้นแล้วมันสวยขึ้นอย่างนี้หรอกผมก็จะอัพพลังที่ผมใช้งานบ่อยๆครั้งอะครับยกตัวอย่างเช่น
ได้อกรอดแล้ว
ความเร็วสปีดต้น จบสกอร์อะไรเงี้ย อัพพลังที่เราใช้งานจริงๆอ่ะ ถ้าเป็นผมก็จะอัพแค่นี้ อือฮึ อัลลาบา
อาราบ้าสกัดได้แม่นมาก
สกัดได้แม่นมาก
เอ็มบัปเป้
เคลียนเอบัปเปีย ความเร็วมึงปีศาจเกิน
เป็นลูกเอ็มบัปเป้ทำประตูได้อย่างเฉียบขาดแล้วครับ
เส้นหักเข้าในยิง
ประตูที่2เฉียบขาดไม่แพ้ประตูแรก ตีไข่แตกไล่มาที่
เฮ้ยเอ็มบัปเป้2 ลูกนะเว้ย
4-1 ครึ่งแรกอาจจะเป็นสิ่งที่น่าจดจำแต่
ฟอร์เวเด้
เหลือครึ่งหลังที่พวกเขาจะประมาทเลินเล่อไม่ได้ เป็นการเล่นที่เหนือชั้นกับเพื่อนร่วมทีม
วินิซิอุส
ได้โอกาส
ห่างกลับมา
วาเวเด้
โอ้โหยิงลูกนี้
ปั่นอย่างไกล โอ
ทำประตูได้
้ วอลเวเด้ ทำได้ทุกอย่างจริงว่ะที่เก่งไป
วางเท้าได้สุดยอดและคมกริบจริงๆครับ
เหมือนจ่ายบอลเข้าตะข่ายมากกว่าเป็นการยิงประตูละครับเนียบมากๆเลย
โคตรคมเลยอ่ะ
เป็นทีมนำที่
เป็นตัวพลังงานเล่นเกมรับได้แต่เสือกยิงดีโอ้
ไม่ธรรมดาจริงครับพอนำแล้วพวกเขาสามารถที่
อัลบา
วาเวเด้
ที่กลางสนามพวกเขาสกัดกั้นได้ดี
โรดิโก้
โรดิโก้
ยิงไม่เข้าแล้ว
มีโอกาสเปิดบอล ลูก้าโมดิชได้โยนยาวๆแล้วครับเอ็มบัปเป้ทำประตูได้อย่างเฉียบขาดแล้วครับ
เป้โอเค ยิงคมทุกท่วงท่าเลยเชี่ยโหดสัตว์
พอมีจังหวะแล้วเขาไม่พลาดครับเป็นแฮตทริก
เคลียร์ในแบบเพื่อ
โอ้โหกำลังหยุดไม่อยู่จริงๆครับกับฟอร์มของเขาในวันนี้
อุ้ยแฮตทริกว่ะ พี่เป้โอเค
สมควรที่จะได้ลูกบอลกลับบ้านไปแล้วครับ
work หน่อย
แล้วเสียงนกหวีดยาวก็ดัง
เดี๋ยวบอลกลับบ้าน พี่เป้ของเรา
คืนบอลให้กับเพื่อน โอ้ยิงได้เฉียบขาดนี่คือประตูตีเสมอ
คมคม โอเค เบ ลิงแฮม แบกแล้วแบกอยู่แบกต่อ
เขายิงไม่เข้าโอ้โหยังทำไม่ได้
ภาระเองเยอะมาก
นี่เป็นประตูที่เกิดจากการทำเกมที่สวยเลยแหละครับ
จูดเบลลิงแฮมปาซาดีนซีดาน
แล้วก็จบได้สวยซะด้วย
ตีเสมอได้ 1-1 เห็นเพื่อนร่วมทีมมีเทคนิคแล้วก็วิสัยทัศน์แบบนี้ก็โอ้โห
<coughs>
ซาฮา
เออ
พอสโค
อุ้ย
เขาได้ลองยิงอีกแล้ว
อย่างน้อยก็ได้ลองแล้วครับลูกนี้ แม้ว่าจะยังไม่ลงล็อกก็ตาม
ปึ๊บ
กระบะข้าว
นี่แน่บราฮิม โอ้ทันไหมเนี่ย
จะเปิดบอลโอกาสมาถึงแล้วเป็นอีกหนึ่งสกอร์
โอเคทันอยู่ จูด เบลลิงแฮมจริงๆผมกดจังหวะเดียวนะ
นี่เป็นประตูที่2ของเขาในวันนี้ไม่มีใครหยุดเขาได้
กลายเป็นว่าเขาจับเพื่อเอาชัวร์ก่อนเฉยเลย
นี่แหละครับการทำเกมชิ่ง 1-2 ที่ยากจะป้องกันครับต้องอาศัย
ประสานงานกันโหดมาก
ยิงอย่างท้าทาย
คุมกลางผิดตัว บราฮิมมันบางไปไม่เอาโรดิโก้ได้ลูกดื้อ
น่าเชื่อเลยครับ
เหมือนจะตื่นเต้นไปหน่อยแล้วครับแบบนี้ไม่นิ่งเอาซะเลย
โรดิโก้เก่งกว่านะ ผมมีอยู่ครับแต่ว่าอยากเล่นบราฮิมเฉยๆ
โมดริช
แต่ถ้าเป็นบราฮิม C+5 จะได้เรื่องอยู่แต่วันนี้เล่น LL บวก8ไง
พวกเขาเคาะบอลเข้าไปที่ช่องหลังดีจริงๆครับ
ช่วยกันขยับหาช่องได้ดีด้วยเลยครับเลยทำให้การต่อบอลดูลื่นไหลมาก
ลองเล่นตัวสำรองบ้าง
ลูกนี้
เบลลิงแฮม
เขาจ่ายเข้ามาแล้วก็โอ้โหแฮตทริกครับ
ไอสัตว์แฮตทริก เอ็มบัปเป้กูอยู่ไหน
พอมีจังหวะแล้วเขาไม่พลาดแล้วครับเป็นแฮตทริก
ใครเห็นเอ็มบัปเป้บ้างครับ
โอ้โหกำลังหยุดไม่ลงจริงๆครับกับฟอร์มของเขาในวันนี้สมควรที่จะได้ลูกบอลกลับบ้านไปแล้วครับ
เบลลิงแฮมกูยิงขี้แตกแล้วเนี่ย เบลลิงแฮมแม่งยิงแตะ10ลูกแล้วมั้งเนี่ยโอ้ยเปกู
ทำประตูไล่มาได้ 3-1ยังมีเวลาให้เล่นเพิ่มอีก
นี่แหละครับความเสี่ยงของพวกตัวรับต้อง
ยิงได้ดี
ตักได้อยู่ ต้องบุกให้สุดละ ปึ๊บ
วาเวเด้
เมนดี้
ยัดเข้าไปได้เลย เป็นลูกนี้คือประตูตีเสมอ
ยัดแม่งเลยสัส
ทีมที่เหลือ10คนเล่นได้เยี่ยมมากจนได้ประตูตีเสมอ
ถือเป็นการโชว์สปิริตที่ยิ่งใหญ่เลยนะครับเป็นสิ่งที่พวกเขาสมควรจะได้รับจากความพยายามจริงๆไม่รู้เขาตั้งใจยิงในทิศทางนี้เลยหรือเปล่านะครับบอลเสียบคานแบบไม่มีโอกาสป้องกันได้เลย
ประมาณนี้เลย โรดิโก้หัวตกนี่แบบนี้แหละ
ก็ได้ใช้
โมดิต
ศักยภาพนั้นให้เป็นประโยชน์
วาเวเด้
แล้วพวกเขาก็มีทีมชุดมหัศจรรย์เกิดขึ้นที่สนามแห่งนี้ด้วยโดยเฉพาะทีมของเยเกนคล็อปครับที่โค่นไบเยิร์นมิวนิกคว้าแชมป์ลีกได้
เฟเดลองเมนดี้ โอ้โห
นี้ได้ยิง
กูถามจริงนะส่งอย่างนี้ได้ไงแล้วยิงอย่างนี้ได้ไงด้วยสัตว์
ทำประตูได้
ผมเล็งเอ็มบัปเป้นะแต่เกมมันไปล็อก
เป็นผู้นำจริงๆนะครับทางการกระตุ้นทีมแล้วก็ยิงประตูแบบนี้
เบลลิงแฮม
ก็เป็นลูกสำคัญที่มาจากคนสำคัญของทีมแล้วครับ
ซะงั้น
ประตูแรกของเกม
โอ้โห
เป็นวิธีที่แย่งบอลกลับมา
เซเลยวะ
ดานิโล
กบะข้าว วาเวเด้
เขากำลังมองหากองเชียร์ พาบอลบุกขึ้นหน้า ตอกส้นอย่างเหนือชั้น
โห
โอกาสมาถึงแล้ว
เป้อย่างคล่องเลย
เอ็มบัปเป้ทำประตูได้อย่างเฉียบขาดเลยครับ
เล่นโรดิโก้หน่อยเหรอ
ไฮคลาสจริงครับที่สร้างโอกาส
ไม่อยากดูบราฮิมพี่เหรอ
ทำประตูได้ในจังหวะนี้
ก็เป็นลูกยิงที่เปี่ยมด้วยความเนียบเลยล่ะครับในสถานการณ์ที่กดดัน
ได้ได้ได้ แทง โรดิโก้ไม่ทัน
ไม่ค่อยดี
กุลิต
ดานิโล
ดานิโล
โรดิโก้
สัมผัสแรกไม่ดีเลย
เอ็มบัปเป้
ยิงได้เฉียบขาดเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
เอ็มบัปเป้กับโรดิโก้ครับสลับตำแหน่งกัน
ถึงจะมีประตูแล้วแต่เชื่อว่าเกมก็ยังคงคู่ขี้สูสีและเข้มข้นต่อไป
สอดขึ้นมายิง
เป็นเกมที่ยากจะ
ประตูกระโดดเซฟได้อย่างยอดเยี่ยม
เหนียว
ดานิโล
โมดริช
ก็จะแทงเอ้าแทงตัวล้ำหน้าอีกวะเนี่ย
เอ็มบัปเป้พวกเขาได้เปรียบแล้ว
อุ้ยไม่ล้ำว่ะกลายเป็นสวยเฉย เหมือนเกมแม่งล็อกตัวล้ำหน้าไงไม่รู้ช็อตเมื่อกี้
2ประตูแล้วก็สวยทั้งคู่
สเปนน่าทำไหมน่าทำนะ
ตีไข่แตกไล่มา 2-1
นักเตะเก่งๆเยอะครับ แล้วก็ตัวบวก8ราคาถูกๆอ่ะเยอะมากในราคาในความเก่งที่เก่งมากด้วยนี่
ปรับพับสนาม
ยิงแม่งเลยเว้ย
สถานการณ์นี้ครับ
ช็อตเมื่อกี้ต้องเลี้ยงเอาชัวร์กว่านี้นะ ปึ๊บ
เกือบเสียหลักแต่เขาก็เดินหน้าได้
วาเวเด้
วาเวเด้
ออกบอลดูดิ ดูวาเวเด้ออกบอลเลย
เอ็มบัปเป้ทำประตูได้อย่างเฉียบขาดนะครับ
เห็นวาเวเด้ออกบอลว่ากดสามเหลี่ยมทีเดียวอ่ะหรือว่ากด W ทีเดียวแทงทะลุช่องอ่ะหลุด
ด้วยคลาสอย่างนี้ไม่มีพลาดอยู่แล้วครับ
ด้วยความนิ่งล้วนๆเลยนะครับถือว่าสมราคาจริงๆ
มันออกบอลดี
ประตูขึ้นนำ 1-0
ตัวใหญ่เร็วคล่อง โกงชิบหายอารมณ์เหมือนกุลิตอะ ตัวโกงอะ แต่กุลิตมันก็โกง
วาเวเด้
ทุกสถานการณ์อยู่แล้วเนาะ
ประตูแล้วครับ
มันจะครบเครื่องเกินไปแล้วเพราะคุณ เมนดี้
โอกาสได้บอลในกรอบ พาบอล
ยิงซ้ายไงโอ้โหกดเบาไปหน่อยถ้าเมื่อกี้กดแรงนี่ซวบเลย
ได้เฉียบขาดผู้รักษาประตูยืนดักไว้ได้ เซฟได้ดี
การันตีได้ครับ แต่เมื่อกี้ผมกดเบาเอง ลูก้าโมดือ เมน อัลลาบะอะซ้ำอีก
อาลาบ้า
เอาพยายามขึ้นวอลเล่ทำประตูได้
ทีหนึ่งเรียบร้อย มันต้องเข้าแต่แรกเลยไหม
แม้ว่าจะเป็นกองหลังแต่ลูกยิงของเขาทำให้พวกศูนย์หน้าอายเลยล่ะครับ
กองหลังที่ยิงประตูได้นิดหน่อย
เป็นผู้เล่นที่โผล่มาเหนือความคาดหมายของคู่แข่ง
เมื่อกี้กระชาก2ทีนะเกือบหลุดทั้งแผง
ลิปมาเนน
นี่ล่ะ ราฮิมวาเวเด้อีกสักทีกระชากแม่งเลย อีกสักทีหนึ่งวาเวเด้ดูความเร็วดิจุดโทษไป
วาเวเด้
สวย เร็วไหม
โทษ ฟาวล์ครั้งนี้เสียแค่เรื่องเดียว
นี่คือกองหลังแบบ
คือแค่จุด
กองหลังบาร์ซ่าที่
อาจจะหนักใจกันอยู่
นักเตะเร็วๆเลยนะ
นะครับ
ตามไม่ทันนะเนี่ยอาราโคเอส 8ปะเนี่ย
แต่ก็โล่งใจไปได้เปลาะหนึ่งที่ไม่โดนใบเหลืองเพิ่ม
มาจุดโทษมา โดดเด่นขนาดนี้ครับ ยิงจุดโทษคมๆนี่เท้านี้เท้านี้ ถึง
เขายิงจุดโทษเข้าไปแล้วครับ
เรียบร้อยวาเวเด้
เมื่อมีความมั่นใจทุกอย่างก็ง่ายนะครับเขาทำได้
มาจะกินอันสุดท้ายและจะไม่กินอีกแล้วบ๊วยดองดีมากน้อง อ๋อบ๊วยดองใช่ไหมกูงงบ๊วยดอกอะไรวะ
สามประตูไม่รู้ว่าจะไปเข้าไปแล้วครับ
เรียบร้อยวาเวเด้
เมื่อมีความมั่นใจทุกอย่างก็ง่ายนะครับเขาทำได้
มาจะกินอันสุดท้ายและจะไม่กินอีกแล้วบ๊วยดองดีมากน้องอ๋อบ๊วยดองใช่ไหมกูงงบ๊วยดอกอะไรวะ
สามประตูไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดี เกมครึ่งแรกที่น่าทึ่งดูจากสกอร์ครับ
นี่ไง บราฮิมเบลลิงแฮม โมดิ
โมดริช
วาเวเด้กูแว้นมาแล้วกูแว้นมาแล้วแทงแม่งเลยหลุดด้วยดูดิแทงบอลก็ดี
ได้โอกาสแล้ว
ปั่นโค้งเท้าซ้ายครับโอ้โห
เอ็มบัปเป้ทำประตูได้อย่างเฉียบขาดนะครับ
ไอ้เหี้ยวาเวเด้โหดสัตว์
ประตูที่2เฉียบขาด
เก่งไปวะ
ประตูแรก
มาดริดกาลาปากอสเป็นไงบ้างครับ
ดูวิธีการออกบอลก่อนจะได้ประตูของพวกเขานะครับคุณอัชพงศ์เคลื่อนที่ได้หลาย
ตึงๆเลยน้อง กาลาปากอสยุคใหม่อ่ะ กาลาติโกยอ่ะ
งานต้องทำกันต่อนะครับ
วาเวเด้ไป
แต่ลูกนี้ก็ปลุกความหวังพวกเขาขึ้นมาได้แล้ว
หน้าทีมเลย
เป็นเกมที่ตื่นเต้นมากครับแล้วก็มีประตูเกิดขึ้นมากมาย
เอ้า กำ เอ็มบัปเป้
ทำท่าจะเปิดบอล
ลอดดาบไปเด้ จุดโทษ
ได้จุดโทษอีกแล้ว
มัวแต่ระแวงตรงกลางไง
ลูกนี้เป็นจุดโทษครับ
ลืมคุมด้านขวา
โชคดีที่ผู้ตัดสินไม่ไปครับ
สวัสดีครับสวัสดีคุณเดมเอนะครับ
แค่จุดโทษก็น่าจะพอแล้วนะครับลูกนี้ไม่น่าจะต้อง
เฮ้ยกด skip ไม่ได้เกม
อะไร
เอ็มบัปเป้ดิ ยิงตรงนี้ สวบ
ยิงจุดโทษเข้า พอมีจังหวะแล้วเขาไม่พลาดครับเป็นแฮตทริก
มาแลกเกมบุกดีกว่า
โอ้โหกำลังหยุดไม่อยู่จริงๆครับกับฟอร์มของเขาในวันนี้
เสียประตูกี่ลูกไม่สำคัญกูขอยิงเยอะๆไปก่อน
ควรที่จะได้ลูกบอลกลับบ้านไปแล้วครับ